สวัสดีค่ะ คณะคุณครูและอาจารย์ทุกๆท่าน ดิฉันนางสาวสุวรรณสาพายมี วันนี้จะนำเสนอโครงงานในหัวข้อ การเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการสั่งซื้อ โดยใช้ AppSheet ของแผนกธุรการขายบริษัท V&P Supply จำกัดค่ะ บริษัท V&P Supply จำกัด เดิมทีดำเนินธุรกิจด้านเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ต่อมาได้เปลี่ยนมาผลิตและจำหน่ายประตูหนีไฟ ซึ่งกระบวนการสั่งซื้อสินค้าพบว่ามีปัญหาหลายอย่าง เช่น การรับคำสั่งซื้อผ่านไลน์หรือจดบันทึกทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะตกหล่น ซ้ำซ้อนและยากต่อการตรวจสอบ ซึ่งอาจทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการทำงานได้ ดังนั้นฉันจึงเลือกใช้ AppSheet ร่วมกับ Google Sheet เพื่อสร้างระบบคำสั่งซื้อออนไลน์ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาที่กล่าวมาค่ะ วัตถุประสงค์หลักของโครงงานนี้มี 5 ข้อค่ะ 1. เพื่อพัฒนาระบบแคตตาล็อกออนไลน์ให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้สะดวกมากยิ่งขึ้น 2. เพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกรุ่น ขนาด และคุณสมบัติของประตูหนีไฟได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ 3. เพื่อปรับปรุงการจัดเก็บและค้นหาข้อมูลให้มีระเบียบมากยิ่งขึ้น 4. เชื่อมโยงคำสั่งซื้อไปยังฝ่ายผลิตและคลังสินค้าอย่างเป็นระบบ 5. เพื่อลดข้อผิดพลาดรวมถึงลดระยะเวลาในการทำงานลงค่ะ ประโยชน์ที่คิดว่าจะได้รับในโครงงานนี้นะคะ เมื่อโครงงานนี้ถูกนำไปใช้งานจริง จะก่อให้เกิดประโยชน์หลายประการ เช่น ลดข้อผิดพลาดที่เกิดจากการสื่อสาร และการบันทึกข้อมูล เพิ่มความรวดเร็วในการทำงาน ลดปริมาณเอกสารที่ต้องการจัดการ ทำให้สามารถตรวจสอบและติดตามคำสั่งซื้อย้อนหลังได้อย่างเรียลไทม์ รวมถึงยังสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปวิเคราะห์ยอดขาย และหาสินค้าที่ได้รับความนิยม เพื่อวางกลยุทธ์ทางธุรกิจ และสุดท้ายยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นมืออาชีพให้กับบริษัทด้วยค่ะ ทฤษฎีและแนวคิดที่เกี่ยวข้องนะคะ โครงงานนี้อ้างอิงจากทฤษฎีและแนวคิดหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นระบบการจัดคำสั่งซื้อหรือ OMS แนวคิดด้านการจัดการข้อมูลในธุรกิจ และพัฒนาระบบสารสนเทศ เช่น SDLC Agile และ RAD นอกจากนี้ยังมีการนำแนวคิด Lean มาประกอบเพื่อลดความสูญเปล่า รวมถึงวงจร PDCA หรือ Plan Do Check Act ที่ใช้กรอบในการปรับปรุงกระบวนการ และสุดท้ายก็คือการใช้ AppSheet ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มแบบ No Code ที่สามารถเชื่อมโยงกับ Google Sheet ได้แบบเรียลไทม์ค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการจัดทำโครงงาน โครงงานนี้จัดอยู่ในประเภทนวัตกรรมด้านกระบวนการ หรือ Process Invention ใช้ระยะเวลาในการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาถึง 31 สิงหา 2568 ขั้นตอนการทำงานได้อ้างอิงจากวงจร PDCA โดยใช้ขั้นตอนการวางแผนหรือ Plan เป็นการวิเคราะห์ปัญหาและกำหนดเป้าหมาย จากนั้นในขั้นตอน Do จึงเป็นการพัฒนาระบบต้นและระบบทดลองใช้งาน ต่อมาในขั้นเช็คจะเป็นการตรวจสอบผลการทำงานจริง เปรียบเทียบกับวิธีการเดิม และสุดท้ายในขั้น Act ก็คือการปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้ระบบมีความสมบูรณ์ เหมาะสมที่สุด เครื่องมือที่ใช้หลักๆ ได้แก่ AppSheet และ Google Sheet โดยขอบเขตของโครงงานจะเน้นเฉพาะกระบวนการรับคำสั่งซื้อไม่รวมถึงการผลิตและจัดส่งค่ะ ผลการทดลองของโครงงานนี้นะคะ ผลการทดลองพบว่ากระบวนการเดิมที่ใช้ในการบันทึกและสื่อสารแบบแมนนวลใช้เวลาเฉลี่ย 1,290 วินาที หรือประมาณ 21 นาที หลังจากที่ได้รับพัฒนาระบบด้วย AppSheet และ Google Sheet ระยะเวลาลดลงเหลือเพียง 580 วินาที หรือ 9 นาที คิดเป็นการลดเวลาลงกว่า 55% และนอกจากเรื่องเวลาแล้ว ยังช่วยลดข้อผิดพลาดที่เกิดจากการจด หรือพิมพ์ข้อมูลซ้ำซ้อน ทำให้ลูกค้าและพนักงานมีความพึงพอใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาค่าใช้จ่ายและพลังงาน ในด้านต้นทุนและพลังงานจากการเก็บข้อมูลพบว่า ไฟฟ้าในการใช้โน้ตบุ๊กเดือนกรกฎาคมมีมูลค่า 290 บาท แต่หลังจากการปรับปรุงระบบ การใช้งานคอมพิวเตอร์และเอกสารต่างๆ ลดลงทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่ายและพลังงานได้อย่างคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อสรุปและข้อเสนอแนะนะคะ โดยสรุปแล้วระบบที่สร้างขึ้นด้วย AppSheet มีความเสถียรใช้งานง่าย และไม่ต้องใช้ต้นทุนสูงมากนัก ช่วยลดภาระงานของพนักงาน เพิ่มความถูกต้องแม่นยำ และสามารถเก็บข้อมูลย้อนหลัง เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ได้สำหรับข้อเสนอแนะในอนาคตได้แก่การเพิ่มฟีเจอร์แจ้งเตือนคำสั่งซื้อ เพื่อให้ลูกค้าและฝ่ายงานภายในติดตามสถานะได้ง่ายขึ้น การทำแดชบอร์ดวิเคราะห์ยอดขายเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจเชิงธุรกิจ และสุดท้ายคือการขยายระบบไปยังขั้นตอนการผลิตและการจัดส่ง เพื่อให้ครอบคลุมทั้งกระบวนการค่ะ และในภาคผนวชดิฉันได้แนบตัวอย่างจอระบบที่พัฒนาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อสินค้า การออกแบบรายละเอียดคำสั่งซื้อ รวมไปถึงการบันทึก และแสดงผล Google Sheet แบบ Real Time เพื่อแสดงให้เห็นภาพการทำงานของระบบได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้คือการนำเสนอเกี่ยวกับโครงงานการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการสั่งซื้อโดยใช้ AppSheet ค่ะ ต้องขอขอบคุณคณะคุณครูและอาจารย์ทุกๆท่าน หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ